สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามาเดินดูบรรยากาศ การค้าการขายที่สำเพ็งนะครับ ช่วงเวลากลางวัน ช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเดินดูบรรยากาศ ดูร้านค้าดูสินค้ากันเลย นี่ จะเป็นประมาณแบบนี้เลย โอ้โห ดูโบ ดูโบดิ นี่ดูโบ โบใหญ่โบยักษ์นี่แบบนี้เลย นี่ แบบนี้ก็มีสั้นๆ นี่ดูสีเนี่ย
ครับเป็นนะครับนะครับ
นี่ชุดละ50 บาท พาพวกเรามาดูบรรยากาศสำเพ็ง วันธรรมดาครับ บรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่นะครับพวกเรา สำหรับคนที่ต้องการจะมาจับจ่ายใช้สอย เขาก็ยัง ขายกันคึกคักแบบนี้
ก็ต้องใช้ตาม ขนาด
โอ้ มีแหนมลูกเล็กๆด้วย อันนี้ก็เรียกแหนมจิ๋วเนาะ ขายยังไงครับเนี่ย
ถุงเล็กถุงละ100จ้าถุงใหญ่200
อันนี้ถุงใหญ่ อันนี้ถุงเล็ก ประมาณกี่ขีดอะถุงเล็ก
2.5 ขีด
2 ขีดครึ่งโอ้โหน่ากินมากเลย สามารถกินได้เลยเนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับ แหนมจิ๋ว เป็นบรรยากาศ ล่าสุดนะครับพาพวกเรามา เดินดู บรรยากาศการค้าการขาย ที่สำเพ็งนะครับ มา ให้พวกเรา ได้เห็น ว่าคึกคักประมาณนี้
ค่ะไปยืนไปเฝ้าเลยเนี่ยก็เลยกู คุณจะบอกไม่ชอบกู
มีหลายราคา
มีกระต่ายมีน้องหมาด้วย
Нет, мало выбора. Пойдем, надо искать где.
ผู้คนก็ยังคึกคักอยู่นะครับพวกเรา
ลูกค้าไปเลือกเอาแต่ลายที่ มีน้อยลายที่เยอะๆไม่เอา
ส่วนใหญ่ก็เป็นกระเป๋าโรงเรียนไง
แล้วมันออกไปก่อนสายมา
ตรงไปมาไอ้เลี้ยวเข้าไอ้ ใต้ทางด่วนทำไมจะเลี้ยวขวาเลยไปอีก เลยไปแล้ว
Ist das für eine?
อันไหน อันนี้ อันนี้
คนก็ยังเยอะอยู่นะคึกคักดี
เดี๋ยวนี้ทำคนละเนื้อ
อันนี้ดีแต่ของไม่นะไม่โปรแล้วมันทนกว่า
น่ากินมากเลย ขนมไทยๆ มีลายหมูเด้งด้วยนะ นี่โลละ90 บาทดราก้อนบอลแซด
หลังครับ ระวังรถระวังหลังครับ หลังนะครับ ระวังหลังนะครับทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชิ้นละ12ครับ
น่ารักกระถิ่นกระถิ่นชิ้นละ12 บาท มันเป็นเรซินเหรอครับ
เป็นดินไทยครับ
เขาเป็นดินไทย
ทำเองครับ
นี่
นี่ครับ
ถ้าเกิดเขาซื้อไปขายเยอะๆแล้วคิดยังไงอ่ะ
ก็ ราคาผมอาจจะลด
ลดได้ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
อ๋อเป็นไลน์ครับ
ไลน์ add ไลน์ใช่ไหม
ต้อง add ไลน์
add ไลน์อะไรเอ่ย เผื่อมีคนทางบ้านเขาสนใจ
ได้ครับ
เพราะชิ้นละ12 บาทเขาน่าจะไปขายต่อได้สบายๆ
ยูทูบเหรอครับ ยูทูบเบอร์
ใช่ใช่
ชื่ออะไร
ชื่อ Zoom Tour
ซู
ซูม ZOOM ซูม
อันนี้
ซูมอ่ะ
อันนี้เป็น QR
โอเคเนาะสำหรับผู้ชมทางบ้านเนาะเพื่อสนใจเนาะ ติดทักไปที่นี่ได้เลย
ครับทำเองครับ
คุณอะไรกันไม่รู้
ชื่อโอครับ
คุณโอ นะยังไงเข้าไปดูใน Zoom Tour ขอบคุณนะครับ
คุณครับคุณ
ผมชื่อวิโรจน์
วิโรจน์
นี่ ต้นกระบองเพชรก็มี
พิมพ์ว่า Zoom Tour เหรอ
ใช่ ZOOM Zoom แล้วก็ TOUR ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วอยู่หน้าร้านเนี่ยเอี้ย ลง <laughs> ขอบคุณครับ ร้านนี้ก็ขายผ้าเอี้ยลง
เดินไปไหน
3,100ตุ๊กตาน่ารัก นี่ตัวละ20 บาทเอง
โอ้ยวบเลยจิบหายหน้าลอยเลยเนี่ย
หายาดม
โทษนะคะขอโทษเขาหน่อยค่ะ
มันดังมากไง ไอ้ไม่ใช่
No photo, my friend.
แป๊บนึงค่ะ โทษค่ะ
อยากกินออมหำ อยากกินออมหำจ้าออมหำจ้า
นี่คือบรรยากาศตลาดสำเพ็ง ช่วงบ่ายๆ บรรยากาศล่าสุด มีละมุดขายด้วยนะ โอเค เราก็พอพาพวกเรามาเดินพอสมควรแก่เวลาเนาะ ฝากพวกเราที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะครับ ฝากเข้ามาคอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไป bye bye สวัสดีครับ